อ่ะทีนี้มาดูทัพช้างศึกของเราทีมฟุตบอลของเราที่ตอนนี้ก็ยกพลไปที่ยุโรปนะเดี๋ยวไปเตะอุ่นเครื่องนะครับในปฏิทินฟีฟ่าเดย์สองเกมนะครับวันพรุ่งนี้แล้วก็วันอังคารนะครับพรุ่งนี้จะเจอกับจอร์เจียแล้วจากนั้นก็ไปเตะกับเอสโตเนียเป็นสองเกมที่ดีมากๆในเรื่องของโปรแกรมเตะนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราเขาเรียกว่าก็จะได้เจอกับทีมในระดับ
ครับ ใช่ อ่า ครับ
ที่ระดับยุโรปอะแล้วจอร์เจียตอนนี้เป็นทีมที่กำลังเป็นเป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นมานะนักเตะดีๆหลายคนอันดับโลกเขาอาจจะอันดับเจ็ดสิบเก้าดูเหมือนไม่ได้ว่าสูงนะแต่แน่เขาสูงกว่าเราแน่นอนแล้วก็มาตรฐานฟุตบอลของเขาเนี่ยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเขากำลังไต่ขึ้นนะไม่ใช่ไต่ลง
เออ ใช่ ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักฟุตบอลที่ได้ไป เตะในเกมนี้นะครับยี่สิบสองคนคือยี่สิบสามลบหนึ่ง
ครับ
พอมีกสั้นถอนตัวไปเจ็บนะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นดีใช้เวลาเดินทางสิบห้าชั่วโมงนะแต่ว่าก็ถือว่ามีบรรยากาศในภาพรวมที่ดีมากๆไปถึงจอร์เจียเรียบร้อยแล้วนะครับจอร์เจียก็ อากาศเย็นสบาย
ค่ะ
ตอนอยู่ในสนามบินนะยังรู้สึกว่าเย็นสบาย
แหมแต่พอออกไปนอกสนามบินน่ะ
ทุกคนยิ้มแย้ม
มันไม่เย็นสบายนะคะ
แต่พอมาซ้อมเนี่ยมันเจอลมเจออะไรเนี่ยสิบเอ็ดองศาก็ขนาดมาโน่ก็ยังบอกเลยใช่ไหมว่าเออมันเย็นกว่าที่คิดเนี่ยทุกคน
แต่ แต่ดูดูดูจากภาพเนี่ยถ้าดูดู
เอ้ยยศกรนี่เขาไม่หนาวอะเนี่ยฮะ
ดูจากชุดที่ใส่เนี่ย
เออ
ไม่บอกไม่รู้นะว่า สิบเอ็ด องศา
สิบเอ็ดองศานะฮะ
ไม่รู้ใช่ไหม แต่ว่าแต่ดูแขนเสื้อแขนยาวก็น่าจะพอรู้ว่าเย็นๆนะ
อืม
เออ
แต่สิบเอ็ดนี่มันหนาวเลยนะมันมันระดับ
สิบเอ็ดนี่มันหนาว
คนไทยนี่คือหนาวนะ
อะอย่างหนาวหนาวบ้านเราอย่างกรุงเทพที่หนาวหนาวสิบห้านี่ก็คือสุดๆแล้วนะ
อุ้ยก็ สิบห้าก็ปากสั่นแล้ว ใช่ไหม
เออใช่ไหมสิบห้าก็ไม่วิ่งผ่านน้ำแล้วน่ะ
นี่เขา สิบสิบเอ็ดแล้วกลางแจ้งไงคือมันมีลม
แล้วฝนตกด้วย
แหมแล้วโค้ชนี่เขามีชุดวอร์มเลยเรียบร้อยเลยนะ <laughs> เตะมีเสื้อวอร์ม
นักเตะใส่วอร์มแบบนี้ซ้อมได้ไหมพี่ต่อ
ก็ใส่ได้สิก็มัน
มันก็เคย
พี่กุด
ได้อยู่
เคยมีนะนักเตะใส่เสื้อ
นี่
เออ
วอร์มแล้วซ้อมอะแต่ว่ามัน
เออ
คือน่าจะทำให้เอ่อ คุ้นชินกับตอนที่แข่งขันนะ
เอออาจจะ
อ่า
ก็เลย
แบบนี้มากกว่า
อ่า
เลยใส่อย่างเงี้ย
ก็ นักเตะทั้งยี่สิบสองคนลงซ้อมกันทุกคนนะ
ครับ
ไม่มีใครมีการอ่อนเพลียหรือว่าส่อแววว่าจะป่วย จากอากาศสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอ่ะนะครับก็มีฝนเข้ามาอีกด้วยนะยิ่งมีฝนเนี่ยความรู้สึกมันจะยิ่งหนาวไปอีกนะครับก็การฝึกซ้อมก็เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายยืดกล้ามเนื้อนะครับให้นักเตะได้ปรับตัวเข้ากับอากาศที่หนาวเย็นบางทีอากาศหนาวอากาศเย็นมันต้องยืดให้เยอะอ่ะ
ค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างมันมันมันเหมือนแบบมันขยับตัวลำบากนะมันเหมือนแบบกล้ามเนื้อมันหดตัวเพราะอากาศมันเย็นน่ะ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเจ็บมันต้องมันต้องยืดให้ให้ถึงอ่ะอ่าจากเดิมแบบ
อืมอืม
เท่าจากเดิมใช้เวลาเท่านี้มันอาจจะต้องมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ซึ่งมาโน่ก็บอกว่าเออเราเดินทางกันมานานนะเพราะฉะนั้นการซ้อมการซ้อมก็จะเบาๆก่อน
ครับ
นะครับเน้นในเรื่องการปรับตัวซ้อมกับลูกบอลเล็กน้อย
ค่ะ
ดู ดูการปรับตัวของนักฟุตบอลว่าเป็นยังไงยังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งวันสำหรับการฝึกซ้อมก็คือวันนี้
อืม
นะครับก็คิดว่าพอถึงวันแข่งจริงเนี่ยพร้อมแน่ๆห้าทุ่มบ้าน
อืม
พรุ่งนี้นะ
เรา อืมห้าทุ่มบ้านเราก็
เป็นเวลาดีนะไม่ดึกจนเกินไป
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เป็นเวลาที่เอ่อไม่หนาวจนเกินไปด้วยเวลาที่นู่นนะฮะอืม
จอร์เจียก็น่าสักเย็นๆใช่ สักเย็นๆแถวๆเนี้ยประมาณนั้นนะครับก็
เออ
ถามว่าจอร์เจียเป็นยังไงก็ มาโน่และทีมงานก็ได้ศึกษาการเล่นของจอร์เจียไว้แล้วเหมือนกันนะก็หาวิธีการที่จะรับมือกับจอร์เจียแน่นอนว่าจอร์เจียเป็นทีมที่มีคุณภาพแต่ว่าเขาเองก็มั่นใจในคุณภาพของลูกทีมนักเตะทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับส่วนจอร์เจียเนี่ยคุมทีมโดยวิลลี่ซายอลนะอ่านัก
ค่ะ
อ่าแบ็คขวาทีมชาติฝรั่งเศส
อ่า แฟนบอลก็คงรู้จักกันดีนะครับปัจจุบันอายุ
เออ
สี่สิบหก ปีแล้วก็ใช้นักเตะเนี่ยยี่สิบสี่ คนเขาเตะกับไทยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันอาทิตย์นี้นะครับสามวันให้หลังเขาจะเตะกับไซปรัส
ครับ
ค่ะ
ซึ่งไซปรัสเนี่ยถือว่าเป็นเกมคัดยูโรรอบคัดเลือกเป็นเกมใหญ่
อืม
แต่เขาก็เน้นนะ ซายอก็ยืนยันเลยว่าเอาจริงนะครับเอาจริงกับทีมชาติไทย
ครับ
ควารัสเคเลียนะคาวิชาควารัสเคเลียปีกจากนาโปลีนะ
ผลงานเขา drop ลงไปนะพี่กุย
drop ลงไป drop
อืม
เออนะ
ลงไปจริงๆ drop ไปตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นที่แล้วแล้วเหมือนกับว่าเริ่มโดนดูแลมากขึ้นแต่ว่าบอกเลยว่า
ครับ เราก็ยังประมาทเขาไม่ได้อะ
แบ็คขวาเออเกมรับทางขวาของเราเนี่ย จะได้ประสบการณ์จากควารัสเคเลียเยอะมากแน่ๆนะ
ค่ะ
เท่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นที่ตรงดู
ครับ น่าจะเป็นที่ต้องดูใช่ไหม
ชุดนี้เอออืม
อ่าจะ จะจะจะมีเกมที่สนุกเลยแหละบอกเลยนะครับแล้วก็อีกคนก็เป็นจอร์จมิคาตาเซ่นะครับคนนี้เป็น
ใช่
ค่ะ
กองหน้าจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรวมไปถึงจอร์จี้มามาดัชวิลลี่คนนี้เป็นผู้รักษาประตู
อืม
ดีกรีมือหนึ่งของบาเลนเซียนะ
เออแต่ว่าตอนนี้อาแจ็คฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแฟนก็
ครับ
ไม่ค่อยดีใช่ใช่
ประท้วงประท้วงกันสุดใจนะอืม
นะครับเพราะนั้นมาตรฐานเขาก็คือมาตรฐานระดับลีกลีกใหญ่ของยุโรปเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะ
มากๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ย
ก็น่าสนใจว่า
แบ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสมอได้
อืม
อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งขยับเลยนะอืม
ขึ้นได้นะเพราะมันแต้มคูณเยอะ
อืม
อืมอืมอืม
นะครับอ่ะก็ติดตามกันไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดวันพรุ่งนี้นะห้าทุ่ม
ค่ะ ห้าทุ่ม อืม
นะครับห้าทุ่มดูว่า
เออ
จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามการซ้อมในวันนี้อีกวันหนึ่งอาจจะเห็นชุดการฝึกซ้อมที่เปลี่ยนไปแขน
เออ
เออ
อาจจะยาวขึ้น
เออ เออหรือว่าก็ใส่ชุดแบบนี้แหละใส่เสื้อวอร์มอยู่เออใส่เสื้อ
จริงๆเขาวางแผนไว้แล้วไงอย่างที่คุยกันเมื่อกี้ไงว่าเขาทำให้คุ้นชินว่าเวลาแข่งขัน
อยู่ข้างใน ฮะ ฮีเทค อ่า
เออ
สนามจริงมันใส่อะไรมากไม่ได้
อ่าอันนี้กัปตันทีม
เออ
เออเออ
ชุดนี้
กฤษฎากาแมนนะฮะ
อ่ากัปตันกาแมน
ค่ะ
ก็ได้รับการคัดเลือกนะจากคุณนนท์พันธ์ล่ำซันผู้จัดการทีมนะครับคุณ
อืม
นี่คุณมาคัสบอยเขาบอกว่ายี่สิบห้าผมก็ไม่อาบน้ำ
เออ
<laughs> บางทีเวลาอากาศหนาวๆเย็นๆมันคนไม่ชินมันก้าวขาไม่ออกนะ
มันวิ่งไม่ออกไง
ความเร็วความเร็วของเกมน่ะ
นี่ไงมีเวลาสองวัน
ช่วงสิบและห้านาทีแรกเนี่ยสำคัญนะอย่าอย่า
ค่ะ
อืม
ไปโดนก่อนซึ่งเชื่อว่าจอร์เจียโหมใส่แน่ ช่วงต้นเกมเลยคือเขาเขาโหมใส่แน่แบบเอาก่อนเลย
แล้วเขาคุ้นชินด้วยอากาศแบบเนี้ย
อ่าเขาชินกว่านะ
เออ ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา